ครับตอนนี้ผมมาถ่ายขบวนรถเร็ว168นะครับกันตังกรุงเทพ ตอนนี้กำลัง เข้าลาดลีนะครับอีกสักครู่ ผมถ่ายคลิปสถานีผมถ่ายห่างจากสถานีบ้านคูบัวมานะครับ เดี๋ยวก็ผ่านบ้านคูบัวนะครับเดี๋ยวก็ต้องเข้าลาดลีนะครับมาแล้ว นะครับรอแป๊บหนึ่งครับ มาแล้วครับ มาแล้ว คลิปนี้ขอเปิดหน้านะ มาครับ ฮิตาชิ4506ไปครับ ครับ นู่นครับอยู่นู่น เห็นอะไรเล็กๆไหมครับตรงนู้นแสงไกลๆครับ ซูมให้ดู นู่นครับนู่นเลย